ลูกชิ้นเต้าหู้หมู หมูผสมไก่ ซื้อมาจากแมคโคร จะเอามาผัดพริก ผัดเยอะๆ จะได้อร่อยอร่อย <laughs> กินง่ายๆ เต็มจานเลยนะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยจะแกงจืดก็เบื่อ ผัดพริกดีกว่า หมดแล้ว แกะมาจากถุงแล้ว เต็มจาน เน้นเน้น เน้นกับไม่เน้นข้าว เอาเหลืออีกอัน อีกเม็ดนึง ถามว่าเผ็ดมากไหมก็ไม่ได้เผ็ดมาก ให้มีรสชาติหน่อย กินจืดๆหลายวัน ก็เบื่อเหมือนกัน เอาออกบ้างไม่เอาออกหมด พริก เราจะลงก่อน เราก็จะใส่ขึ้นช่าย แล้วก็ต้นหอม พอดีคำพอดีคำ ตักใส่ช้อนพอดีพอดี เอาทำให้พอดีพอดี สะดวกแล้วอะ <laughs> ใส่แล้ว ง่ายๆเลย ทำง่ายๆ ใส่ง่ายๆ ใส่ด้วยกัน ใส่พร้อมกัน รวมกันได้ เตรียมไว้ เตรียมไว้ วางไว้ พอละ อันนี้เก็บ แกะมาหัวหนึ่งเผื่อไว้ สับหน่อย ทุบแล้วสับหน่อย ทีนี้เราก็พร้อมแล้ว ลูกชิ้นเขาปรุงรสมาเรียบร้อยแล้ว เราก็อย่าใส่เค็ม เราก็จะใส่เหมือนเดิมน้ำมันหอยนิดเดียว เริ่ม วันนี้ก็จะมี นี่ไข่เจียว แล้วก็น้ำพริกอ่องที่ซื้อมา ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก อุ๊ยอะไรกระเด็นออกไป อ๋อ น่าจะกระเทียม เตรียมให้พร้อม เตรียมให้พร้อม ทำไปเก็บไปจะได้เรียบร้อย นี้เราก็จะทำไข่ดาวก่อน แป๊บหนึ่งรอให้ น้ำมันร้อนแล้ว อย่าให้น้ำกระเด็นลงกระทะนะ กระโดดเลยนะตอนนี้ โอ้ตายละตายละเศษไข่ ออกก่อน ทุกอย่างพร้อมแล้วก็ค่อย เราเตรียมไว้แล้วล่ะ พริกอ่องก็จะอุ่นแล้ว อ๋อ อุ๊ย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 แตกเลยแตกเลย <laughs> ชักจะมือไม่ถึงอะ <coughs> อืม <coughs> พักไว้เดี๋ยวไข่แดงก็สุก จะทอดจะทอด เอาไข่แดงไปให้ไอ้ไข่ดาวไปให้เขาแล้ว อันนี้เบาไฟลงหน่อย ไม่ต้องฟูก็ได้ แล้วแต่ชอบ ถ้าจะเอาขอบเกรียมก็น้ำมันเยอะหน่อย แต่ว่าเวลาเทไข่อ่ะ ก็เนี่ยให้มันอยู่ตรงกลาง กระทะเป็นแอ่งก็จะได้เปรียบ ถ้าเป็นเทฟลอนก็นู่นน่ะแบนแต่แต่เป็น สมกับคำเขาว่าน่ะไข่ดาว <laughs> รอให้มัน เซตตัวหน่อย อันนี้ไฟไม่ร้อนนะ ไฟไม่แรงเกิน มันก็ดีไปอย่าง ค่อยๆสุกพร้อมกัน ไม่ไหม้ขอบ เมื่อกี้ไฟมันน้ำมันรอน้ำมันนานไป นะได้แล้ว นี่น้ำพริกอ่อง ได้แล้ว หยิบช้อนซะหน่อย กินน้ำมันไปเยอะนะเนี่ย วางไว้พักไว้ จะได้ เมนูอื่นต่อ เร่งไฟหน่อย ผัดอย่างเงี้ย ยังไงก็ลูกชิ้นไม่อุ่นถึงข้างใน เติมน้ำหน่อย อย่าเยอะนะ เราไม่มีอะไรอย่างอื่นใส่แล้ว ทำไปล้างไป แล้วแต่ชอบ แค่เป็นแนวทาง เอาสะดวก มันสะดวกคนกินอะนะ มีมันผสมเนื้อหมูเนื้อไก่มันก็เลยพองขึ้น เราไปคั่วก่อนมันก็จะมี สีเกรียมๆหน่อย เหมือนผัดลูกชิ้นอะประมาณนั้นอะ มันหอย เยอะไปแล้วเนี่ย น้ำตาลหน่อย ช้อน <laughs> ได้มาแล้ว <laughs> ไปช้อนก็พอ ไม่หมดไม่หมด คลุกคลุกคลุก จะน้ำแห้งหน่อยก็ได้ จะเอาแห้งไปเลยก็ได้ น้ำแห้งแล้ว ง่ายๆ ขึ้นช่ายต้นหอมออกให้หมด ผัดกะเพราก็ได้นะเนี่ย วันนี้มีน้ำพริกอ่องก็เลยไม่รู้จะ ผัดทำคู่กับอะไรดี มีน้ำพริกอ่องแล้วก็เลยผัดดีกว่า หอม หอมพริกหอมขึ้นฉ่าย สุกแล้ว เอาแห้งเลยเนี่ยวันนี้ แทบจะไม่มีน้ำเลย แค่น้ำเคลือบ ที่จริงจะใส่หมูสับก็ได้นะ แต่เนี้ยพอแล้ว เพราะมีน้ำพริกอ่องแล้ว ร้อนๆ ควันขึ้นขโมงเลย ร้อนระอุถึงข้างในเลย ง่ายๆ ถ้าเด็กๆกินเราก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้ ใส่นิดหน่อย เอาไส้ในออกก็ได้ อันนี้อยากให้มันเผ็ดนิดนึง ว้าว ได้ ใช้ได้ โอ้ย เต็มจาน เต็มจาน เต็มจานแล้ว ร้อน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  ไป เสิร์ฟกัน โอ้ย ดูควันสิ คุ้งเลย โอ้ย เด้งเด้งดึงดึง กินร้อนร้อน